สวัสดีครับ ดี ไอ วาย อะไรนักสร้างนะครับ วันนี้พามาดูงานดิบนะครับ คันนี้จะเป็นสกูปปี้นะครับ ลูกค้าก็ยกมาทิ้งไว้ประมาณ สอง เดือนแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเพลาอิสระ differential นะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นล้อ เอ ที วี แต่ว่าล้อ เอ ที วี อันนี้เป็นล้อ เอ ที วี test นะครับ รถตัวล้อจริงเนี่ยใส่ยางไว้แต่ว่ายังไม่ได้วิ่ง test นะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่อีกทีหนึ่งตอนที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พ่นสีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ไล่น้ำมันเบรกเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งวิ่ง test เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวโช้คเนี่ยมันเตี้ยเกินไปนะครับ สังเกตดูพื้นนะครับ มันจะเตี้ยเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปยกโช้คเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อโช้คใหม่นะครับ ให้มันสูงขึ้นมากกว่านี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยออยู่ สูงขึ้นจากเดิมนะครับ สูงขึ้นจากเดิมในส่วนของพื้นนะครับ ก็จะทำให้ขับขี่ง่าย แล้วก็ผ่านอุปสรรคพวกเนินลูกนาดหรือว่าเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นงานดิบคร่าวๆนะครับ อันนี้วิ่ง test แล้วไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ ก็คือจะเหลือในส่วนของการแก้งานของโช้คนะครับ ที่ต้องไปซื้อโช้คที่มันสูงกว่านี้นะครับ ประมาณ สามสิบ มิลนะครับ อ่าอันนี้ก็ คร่าวๆนะครับ ให้ดูงานดิบคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปั๊มเบรกปั๊มบนซ้ายนะครับ มีล็อกเบรกมือนะครับ เน้นย้ำนะครับ การใช้สามล้อนะครับ พยายามจะใช้เป็นปั๊มบนซ้ายที่มันมีล็อกเบรกมือนะครับ เพราะว่ารถที่เวลามันจอดเนี่ยมันเลื่อนหรือว่ามันไหลหรือว่ามันเคลื่อนที่ได้ ถ้าเราใช้ล็อกเบรกมือเนี่ยมันจะทำให้รถหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ปลอดภัยต่อตัวเรา แล้วก็ปลอดภัยกับรถลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ครับ